เรื่องเงินอย่างโง่ แล้วคุณใช้ก็ทำไปเลย
ถ้าเกิดพี่ไม่พูดเนี่ยคำนี้ไม่กล้าใช้
มานะ
อันนี้พูดตรงๆเพราะรู้สึกว่ามันแรง
แหม อันนี้มันเป็นความหวังดีนะคุณจะแรงได้นะครับภายใต้ความปรารถนาดีกับโลก ประเด็นมันคือคุณเป็นใคร คุณจะให้คนเขารู้สึกว่าคุณเป็นใคร เอามาคำเดียวครับ มาคุยกับผมคำเดียวที่ผมจะรู้จักคุณ เรากำลังคุยเรื่องแบรนด์ ผมเปลี่ยนคุณใช้ออกไปใส่ใครก็ได้
เอาเป็นกลางๆไปเนาะก็เป็นประสบการณ์ที่บางอย่างคนอื่นทำไม่ได้
คุณ
เราไปสุดเลยครับอย่าอยู่ตรงกลางไม่มีที่ยืนเราไปซ้ายหรือขวาเราไปสุดเลยไม่มีใครจำคนกลางๆนะอะไรสักอย่าง
ถ้าบริหารเงินแล้วกันไม่อยากให้เงินอยู่เฉยๆก็มาที่เราหรือว่าอยากให้ทุกช่วงชีวิตปลอดภัยก็มาที่เรา
ที่คุณใช้พูดจบเมื่อกี้มี2 point นะ success safety เจ้าอะไรต้องเอาอันเดียวคือจริงๆแล้วเนี่ยโจทย์มันแค่นี้เองครับเรื่องเงินคุยกับฉันแค่นี้แหละเพราะฉันโคตรเชี่ยวชาญ
ค่ะ งั้นเราสามารถยก case study ลงได้อย่างนี้เขาเรียกว่าโชว์ฝีมือเนาะให้เขาได้เห็นเนาะ
ไม่ใช่แค่ฝีมือนะคุณชายโชว์
ประมาณนั้นด้วย
attitude
โชว์ attitude ขอจดได้ไหมคะ
อย่างนี้นะ แล้วทำ direction นี้เลยเรื่องเงินอย่างโง่แล้วคุณใช้ก็ทำไปเลยโง่นู่นโง่นี่ผลลัพธ์ของความโง่เรื่องเงินสร้างความฉิบหายอะไรบ้างในชีวิตคนอ๋อคนพูดอย่างนี้แป้งต้องฉลาดเรื่องเงินมากูไปหาเขาดีกว่า
โอ้โหเป็นคำที่
เรื่องเงินอย่างโง่
ดีมาก ได้อะไรใหม่เยอะเลยค่ะ
ยังไม่หมดคุณทำได้เต็มเลยภายใต้ umbrella เรื่องเงินอย่างโง่นี่แหละเนี่ยไปอย่างนี้เลยครับมีคนพยักหน้าเพราะเราก็พี่ก็โง่เรื่องเงินนะ <laughs>
สนใจความรู้ดีๆ หรือคอร์สเรียน ทักมาที่ inbox ได้เลยค่ะ